ออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
ขบวนรถธรรมดาดีเซลรางที่ 281 กรุงเทพบินบุรีครับรถออกจากในชานชาลาที่ 6 สถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ 11 หมายเลข 1120 ครับผ่านขบวน เจอทุกที่ครับ เจอกันเด้อ ที่ขาไปเชียงเช้าครับ ก็สถานีต่อไป ใช่ ทางมาตรสาร ความจาน หัวบาท บ้านทับช้างสถานีต่อไปรถกระดาษครับ ก็ถึงทุกสถานีครับ ถึงทางบินบุรีครับ แล้ว ที่ขาไป เชียงเช้าครับ ก็วันเสาร์ใช้รถดีเซลรางครับ วันจันทร์ถึงศุกร์ใช้ รถหัวลาก ตุงโดยสารพชชครับ